คือมันไม่ถูกตอนเราทำเองถึงเราไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนนั้น
ค่ะ
มันไม่การออมสิน
เท่าใดได้
ธนาคารธกส
ธกส
อืม
แล้วก็นอกระบบ
อืม รวมแล้วเท่าใดได้
รวมรวมช่องอาแสน
อ๋อประมาณ4-5 แสน
ค่ะ
อืมค่ะ ถึงตอนนี้นี่คือแบบปัญหนี้สินนี่มันเกิดมาจากอะไรนะคะ
จาก เขาเกิดอุบัติเหตุ มาก่อน
แล้วก็ไม่ได้ทำงาน
ไม่ได้ทำงานแล้วก็
ทำคนเดียวแล้วมันไม่พอแล้วก็ต้องส่งลูกเรียนแล้วก็ต้องเอามาจ่าย
อืม ซึ่งน้องเรียนอยู่ชั้นไหนตอนนั้น
ปีหนึ่ง
คนนอนม.1ตอนนี้คุณปีนจบมาแล้ว ซึ่งก็อยาก อีปลดหนี้ค่ายไทยปลดหนี้
อืม
ไม่เคยทำถือแล้วนี่
ค่ะ
คือถ้าเราไม่ประเทศตอนนี้ก็จะมาหยุดถึงที่นี่ผมเองก็ไม่มีที่อยู่
อืม
หรือว่ามันไกลเกลียวอยู่เดียวเราก็ทำไม่ได้ขึ้นร้านก็ทำไม่ได้ถึงกับมันต้อง
ค่ะ
ตึง เตะตึงนั้นเลยก็ต้องมาตามมายึด
อืม ค่ะ อืมทำไมเราขายไตนี่เราต้องเท่าใดอะคะราคาเรา
ผมก็ไม่อยากมันรู้ว่าต้องค่ายเท่าไหร่
ไม่แต่ว่าโรนี่แต่เราก็ตียาหมากไว้เป็นล้านได้ไหม <laughs> คือว่า
ไม่ใช่โรนี่ค่ะ
ก็ไม่รู้กะเหมือนกันหรอกมันเสี่ยงชีวิตนั้น
ก็ควักหนักข้าวไว้ชอบท้าไว้กันแล้วว่า
ไม่ใจสาบนี่แต่ว่า
ไม่ใช่รู้กันนี่
เราคิดไปเองว่า เพราะว่ามันคือตอนเด็กคิดกันนั้นกลัวเหมือนกันเพราะไม่รู้อันตรายถึงชีวิตไหมเราก็ไม่รู้
อืม
เพียงแต่ว่าคือมันอันไปไหนไม่ได้เลยมันอันไปต่างบ้านก็ พี่น้องเลยก็จนมามันเร็วแต่ว่าก็มัน
มันถึงดีสุดแต่ไม่รู้ทำถือแล้ว
ไม่รู้จะ
อืมค่ะอืม นะคะตอนประสบอุบัติเหตุนั้น
อาการคือการช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นอนตี3 เดือนแล้วก็ต่าง ก็ต่างแขวงก็ช่วยมา10,000 บาทก็ ตอน
เขาช่วยมาหมื่นเดียวต่อวันเองนะ
ค่ะ
แต่เราได้แจ้งความไหม
ไม่
อืม
ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องแจ้งความพยาบาลมันบอกว่าเสียดายถึงเราก็ไม่ทราบ
ไม่ใช่รู้เรื่องกันนี่แต่เล็ก
อืมซึ่งพอเราไปติดต่อเขากันเปลือตึกเขาได้ใจมา10,000นะคะ
ไปติดต่อบอกก็เลย
อ๋ออ๋อ
มีคนชายไป
อืม
ทำหนังสือไป
อืม
ทำหนังสือไปเชียงถีบเพลง
มีคนแนะนำไหมนะ
ครับผม
ค่ะ
ถึงเขาให้มา10,000
ค่ะ
ครับ
อืม แล้วถึงค่ารักษาพยาบาลที่เกิดหลังจากนั้นนะคะแล้วเราทำงานได้ไหม
ทำไม่ได้เป็นปี
ตอนนั้นเป็นธรรมดาผมทำคนเดียว
อืม
หลังจาก1 ปีก็ทำงานได้แต่ว่ามันมีแต่ภาวะอีกทีก็แล้ว
คือรักษาต่อเนื่องอยู่นั่นแหละ
ค่ะ ตอนที่ประสบเป็นปลื้มมั้งตอนนั้น
หัวแตก
ค่ะ
หัวแตกสลบแล้วก็เย็บไป8 เข็มแล้วกลางนี้มันจะบวม
ค่ะ
ถึงเอว
เดี๋ยวดูสันหลังฮะ
อ๋อกระดูกสันหลังหัก ถึงทำงานไม่ได้เลยเลยนะตอนนั้นนะ
ไม่ได้เลยนอนตีคือทุกคนต้องมาช่วยหมดลูกแม่และก็แฟน เพราะว่ากินได้ก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นอนกับเตียง
ค่ะอืม นี่ตัดยางได้เลยยัง
ตัดได้ที่มีอาการ
เป็นปลื้มมั้งคะ
ค่ะมัน ปวดหัวเวลาเอาเกียงอะรั่วแล้วก็
อืม
มันกระสั้นมั่งคืนถ้าอาเจียนเวลามันนี่เป็นนะเวลาตัดได้มันก็ได้ไปแต่ส่วนมากมันก็มีเป็น
ค่ะ
จะทำไม่เต็มที่
ตอนนี้ ทำไม่เต็มที่อันนี้
นอนตัดไม่รอดก็นอน
ตัด ก็มานอนนอนแล้วถ้ามันอาการหนักก็คือไปตัดไม่ได้แล้ว
ถ้าเป็นพื้นมันจะนักพื้น
อะ อาการหนักแต่เกิดเป็นหนึ่งเรือคะ
มันสั้นบริเวณกลางหูแล้วมันไม่ได้จักแล้วก็มันเป็นคลื่น
ตรงเตียง
ติดเท้า
ถึงแบบ ปันปลือค่ะสั้นเนอะค่ะสั้นเนอะ
ค่ะ
อืม
เจียว
เวลาเรากลัวไหมว่าเราจะทำงานไม่ได้เลย
ก็กลัว
กลัวแต่ว่าตอนไอ้นายรถเด้นะ
มันไม่มีทางเลือกแล้วบอกแฟนก็บอกก็ฆ่าตัวตายถึงเราก็ดาว
เราเคยคิดฆ่าตัวตายก็เคยคิด
อืม
แต่ยังไม่ลงมือทำแต่เคยคิด
ไอ้นี่เพื่อโรดแหละเพื่อมันคือมันโรดแหละโรดเพื่อค่ายไตแหละถ้าไม่ตายคือมันโรดเลย
ไม่มีตีไม่มีหนทางนี่เลยถึงก็ไม่รู้ทำหรือ
ได้เบี้ยมาเสียดี
คือเราอยากได้มีเบียร์มาเสียนี่อย่างเดียวนี่นะ
ครับ
อืม
แล้วก็อยากได้ราคาตัวกัน
ค่ะ ค่ายเจ้าของที่เราประกาศคือเจ้าของของน้องผู้ชาย
ครับผมครับผม
ค่ะ อ๋อ ค่ะเราไปหาทางออกกันค่ะ นี่ถ้าว่าปวดหัวมากๆจะเป็นปัญหามั้งคะต้องไปหาหมอที่ไหนอะคะ
แต่
กินยา
กินยาแล้วก็ไปห้ามบ้านหม้อซักกะดินที่เคยไปประจำ
หมอคลินิกอะคะ
ครับผม
อืม มันไปหาหมอแต่ละครั้งนี้ต่อได้ได้ละ
ตอนนี้ก็ไม่มากเถอะ
ตอนนี้ไม่มากแต่ต้องไปเอามาว่ามา
ประมาณ 300แต่บางทีมันก็ไม่มี
อืม ถึงเดิมบางทีเคยไปที่ที่คิดพันนะ
แต่คนเรา2,000ถึงก็ไปนอกรายการกันแต่แรก
อืมค่ะ
ถึงวันนี้ไม่กี่บาทแต่ละมาใช้มีเบี้ยไปเอาลงที่
อืมค่ะ ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
อยากง่ายแต่มันง่าย
เดี๋ยว